สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะน้องปอนก็เต็มปากเต็มคำเลยเนาะเมื่อกี้โอ้โห
เออเมื่อกี้นี่ไม่ได้กิน
นะ <coughs> เอ้าโทรศัพท์ทำไมเอาของ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกดไลค์
ข่อยไปละนะ โอ้เหมือนกันเลยนะ FC
เจ้านั่นแหละซื้อตามคอย
นะล่าสุดนะทุกท่านนะมี FC ถามมาเยอะเนาะ
ถามว่าอะไร
ถามมาเยอะว่าทำไมไม่พาลูกไปตัดผม
ขนาดพ่อก็ยังไม่ได้ตัดผมเลยดู
ทำไมไม่พาลูกไปตัดผมเมื่อเช้าก็เลยพากันแนมหนากัน
แอบหน้ากันแล้วว่าไง
จังไงวะ
ก็หัวเราะ
ถามลูกเมื่อเช้าว่ายังไง
เมื่อเช้านี้เขาอาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมก็แต่งตัวก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยววันนี้นะแม่จะให้พ่อตัดผมให้นะ ผมมันยาวแล้ว
อืม
เพราะว่ามันเป็นผู้ชายมันเอาไว้ผมยาวน่ะมันไม่หล่อหรอกลูกมันไม่ดูดี
มันจะออกสาว
เพื่อนก็เลยตอบแม่ว่า แม่หนูจะเก็บผมยาว
อืม
อยากเป็นผู้หญิง
หนูจะมัดผมนะแม่เวลามัดผมแล้วจะสวยนะแม่
โอ้ยสงสัยจะเป็น
จริง ก็เลยบอกว่าไม่เอาหรอกลูก
สงสัยจะเป็นนั่นแล้ว
แม่อยากให้หนูน่ะตัดผมจะได้หล่อ
ก็หนูบอกเมื่อกี้ว่าหนูอยากสวยอ่ะ
ๆก็เลยบอกว่าหนูจะมัดผมยาวนะแม่เวลามัดผมแล้วมันจะสวยนะแม่ เขาก็จะมีกระจกของเขานะปอนเขาจะส่องดูตัวเองตลอด
โอ้พกกระจกเหมือนค่อยเลย
เขาก็จะดูหน้าตาเขา
แอบประเภทพกกระจกนี่คือออกสาวเต็มๆเลยนะ เจ้าไม่ต้องคาดหวังนะ
เวลา
ถ้าอยากให้ลูกแต่งงาน
FC คือ
นี่ไง
นะ
ลูกชายนะเพื่อนไม่อยากตัด
เวลาเขาพูดเขาจะเวลาเขากินเขาจะทำอย่างนี้ใช่ไหม
มือไม้เขานี่ยาวเรียวเหมือนผู้หญิงมากเลยแม่
เออนั่นแหละ
ค่อยเห็นในคลิปอยู่นิ้วเรียวมาก
นั่นแหละ จิตใจเขาอยากเป็นอย่างนั้น
นิ้วเขาสวย
โอ้เดี๋ยวไม่นานหรอก
ผิวเขาก็สวยปอน
ไม่นาน
เจ้าจะไม่ได้ลูกสะใภ้เจ้าจะได้
มัน
ไม่เป็นไร
ลูกเขย
มันอยู่ใกล้แม่ปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวก็เรียบร้อย
ไม่เป็นไรหรอกเขาจะเป็นอะไรก็ช่างเขาขอแค่เขาเป็นคนดีก็พอแล้ว
อืม
เพราะว่าที่เราอยากให้เขาตัดผมตัดอะไรนี่ก็คืออยากให้
ดูดี
มันไม่ดูรกรุงีรังแต่ที่ไหนได้
ให้ดูด
<laughs> คำตอบที่ได้ก็คือ
จะได้เขาชอบผมยาวแล้วเขาก็ชอบมัด
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเขาเคยเก็บผมยาวนะใครเห็นลูกพี่นี่น่ะนึกว่าน้องเป็นผู้หญิง เพราะว่าหุ่นเขาก็ให้
น้อง ผิวดีหน้าตาดี
ตอนมาบ้านตอนแรกก็มีแต่คนบอกว่าเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อืม
ก็หน้าเหมือนผู้หญิงหน้าหวาน
ดูมือพ่อกับแม่เนี่ยอ้วนตันดูมือลูกเนี่ยเรียว
โอ้ย ไม่ได้หรอกลูกแม่ขี้เหร่ดีแล้วที่ไม่ได้มือเหมือนแม่น่ะเออ
ไม่ได้แม่ใช่ไหม
สงสัยมันจะได้มือเหมือนพ่อเหมือน
อืม
มา
ญาติของเขา
เออใช่เ
อืม
อืม
หมือนย่าเหมือนอาเขาเหมือนพ่อเขามือไม้เขาจะเรียวเขาจะออกแบบ
อืม
ดูเหมือน
ผู้ดีผู้ดี
คนในกรุงเทพเนาะเหมือนเด็กในกรุงเทพ
อืม
อืม
ก็น้องพ่อน้องเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนขาวเป็นคนแบบนิ้วเรียวสูง
อืม ใช่
นะ
หุ่นดีหน้าตาดีอะไรแบบนี้
อืม
นี่คือสาเหตุที่ไม่พาไปตัดผม
ก็เลยบอกว่า
อืม
น่าอยากจะ
ปกติก็น้องไม่ชอบไปอยู่แล้วร้านน่ะถ้าตัดก็คือพ่อจะตัดให้เพราะทุกครั้งที่กลับพ่อเขาจะตัดให้
อืม
งั้นเอางี้เปลี่ยนคำถาม
อืม
หืม
ลูกแม่จะพาไปช้อปปิ้งซื้อสายเดี่ยวไปไหม
<laughs>
ไปซื้อใส่ชุดเออ
<laughs>
เสื้อผ้านี่เขาก็
เดี๋ยววันเสาร์ค่อยพาไป
โอ้ พี่ออสไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
ลูกใส่เสื้อกับแม่ได้
ก็ใส่ด้วยกันนั่นแหละพ่อแม่ลูก
อ๋อเลือกเอาเสื้อพ่อหรือเสื้อแม่
ใส่กางเกงแม่ ใส่กางเกงของแม่ที่หวานหวานนะสีหวานหวานน่ะ
ลูกชอบแบบนั้น
แล้วก็เสื้อของพ่อ
อืม เราก็รู้แล้วว่าลูกเลือกเพศไหนเราก็
แล้ว เสื้อของแม่
รับได้ ไม่ได้คาดหวัง
สีน้ำเงินนะที่ใส่นะเสื้อของแม่กางเกงของแม่นะ
อืม
ใส่กับแม่นะ
เราเป็นวัยรุ่นยุคใหม่หัวสมัยใหม่
รับไม่ได้เราก็ต้องรับแล้วใจเขาแล้ว
เราต้องใจกว้างเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่
อืม
ปล่อยก็เถอะเขาเป็นอะไรก็ช่างเขาขอแค่เขาเป็นคนดีก็พอแล้วเขาไม่เกเรก็พอแล้ว
น่าเกลียดหรืออะไร อืม ขอแค่เขาเป็นคนดีเนาะ อืม เราต้องเปิดกว้าง
เขาก็อยู่ของเขาแบบนั้นแหละ
ไม่เป็นไร
เล็บเขาสะอาดสะอาดนะเขาไม่ไอ้นี่นะเล็บเขานี่เขาตัดสะอาดตลอด
รอรอรอกินดองอย่างเดียว
บอกเลย
เดี๋ยวเขาก็ทาเล็บ
พี่บอกลูกพี่แล้วว่าถ้าเอาก็เอาฝรั่งรวย
อืม
อืม <chuckles>
ถ้าลูกบอก
ๆแม่จะได้สบาย
ฝรั่งที่ไหนจะมาอยู่ดี
ถ้าลูกบอกแม่หนูไม่ชอบฝรั่งละ
เขาก็ยิ้มอย่างเดียว เขาก็ยิ้ม
อืม
บอกว่าเอาฝรั่งรวยๆแล้วลูก
เขาก็น่าจะรู้สึกดีนะที่พ่อแม่เข้าใจเนาะ ว่าเขาเป็นแบบนี้คือเขาอาจจะยังไม่แสดงตัวตนว่าแม่หนูเป็นเพศที่สามนะอะไรแบบนี้
อืม
คือค่อยๆค่อยๆบอกแม่นะ
แต่แค่เขาบอกว่าเขาอยากเอาไว้ผมยาวจะได้มัดนี่เราก็เข้าใจความรู้สึกเขาแล้วปอน
อืม
ถ้าเป็นเด็กผู้ชายจริงๆนะเขาต้องอยากตัดผมเ
ใช่
อืม
ขาอยากหล่อ
แต่มันไม่ใช่ไงเพราะว่าตาม
ผมมันยาวขนาดไหนแล้ว
โลกออนไลน์อะเราจะเห็นว่า
หืม
บาง
ผม
ผมมันยาว
ครอบครัวน่ะเขาไม่
เพิ่นน่ะบ่ค่อยยาวดอกเพราะว่าตอนนั้นเมื่อตอนนั้นน่ะพ่อเพิ่นตัดให้
บางครอบครัวเขาไม่เปิดใจรับอะไรแบบนี้ไงเขายังแบบ
เนาะ พ่อเพิ่นตัดให้ตลอด
มี
แต่ก่อน
แต่
ความคิด
ยังเด็ก
เพิ่นน่ะบ่ได้
เดิม
อยู่
อยากตัดดอก
บัดนี้เพิ่นบ่อยากตัด
เพิ่นน่ะไม่เคยอยากตัดผมแต่แม่บอกว่าถ้าเก็บเอาไว้แล้วมันจะรกรุงรังเวลาสระผมนะมันจะเปลืองแชมพูเขาอธิบายให้เพิ่นน่ะนะ
อืม
แต่มารอบนี้ก็อธิบายอยู่แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเอาไว้ผมยาวแม่หนูอยากมัดจะได้สวยเพิ่นเว้าน่ะ
อืมก็ตามใจ
แสดงว่าเอาอย่างนี้พี่ออสวันพุธกับวันเสาร์ชวนกันไปตลาดเลย
วันเสาร์ค่อยไปพรุ่งนี้
ชวนลูกเจ้าไปที่นู่นลูกมี
ไปซื้อเสื้อผ้าเลยและให้เลือกดูซิว่าจะเอาเสื้อแบบไหน
มีเครื่องสำอางนะลูก
ตามใจเลย
ลุย ลุย
เมื่อวานนี้พี่ก็พาไปเมื่อวานมันมีตลาดเพิ่นก็ไม่ไปเพิ่นบอกว่าใส่เสื้อผ้าแม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ตลาดจออยู่หน้าบ้านยังไม่ออกไปเลย
จ่ออยู่ข้างบ้านแม่ปุ้ยเมื่อวานนี้เพิ่นไม่ไปนะ
อืม
ตลาดนัดอยู่หน้าบ้านนะ
เขาเพิ่งมาเขายังไม่ชิน
ก็เลยก็เอาเสื้อผ้าพี่เราใส่แล้วก็ใส่เสื้อพี่นั่นแหละแล้วก็
หนูว่าเสื้อ
อืม
กางเกง
ตัวนี้แหละเดี๋ยวน้องจะยึดแล้วเลย
มันมีมากระต่อมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออน่ารัก
ก็บอกเพื่อนว่าใส่เสื้อผ้าพ่อแม่ไปก่อนเพื่อนไม่ได้เรื่องมากเรื่องการใส่เสื้อผ้านะ
อ่า อืม
เสื้อผ้าอะไรก็ได้เราหยิบอะไรให้เพื่อนก็ใส่นั่นแหละเมื่อพี่หยิบเสื้อตัวนี้นะเพื่อนก็ใส่ปอน
เดี๋ยวเจ้าถ่ายให้ดูหน่อยนะถ้าน้องใส่เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปเนี้ย
พ่อจะชอบ
แม่นะไม่ค่อยแต่งตัวค่ะทุกคนไม่ค่อยเราจะเห็นว่าพี่ออสไม่ค่อยจะทาแป้งเขียนคิ้วทาลิปอะไรเท่าไหร่แต่ต่อไปเนี้ยจะแต่งแล้วเพราะว่าแข่งกับลูก
ทาของลูกด้วยสิ
ก็เหมือนเป็นเพื่อนสาวกันไปอืม น้องก็น่าจะดีใจที่พ่อแม่เข้าใจ
เพิ่ นคุยกับเราก็โอเคแล้วเพราะว่าอยากให้น้องน่ะคุยบ้างอย่างนี้ไงเพราะว่าน้องเป็นคนไม่ค่อยคุยเพิ่นก็ยิ้มอย่างเดียว
คือเป็นโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้เนาะ
กับพ่อยิ่งไม่เคยคุยเลย
หนูก็คุยยังไงดูพ่อไม่ยิ้มไม่แย้มเลยดูเหมือน
หน้ามืดเลยสิ
จะดุอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวลูกอุยุดู
เออ
ถ้าได้เหมือนพ่ออุยุ
อืม
เหมือนเราตอนเราเป็นลูกเนาะแบบถ้าพ่อไม่ยิ้มไม่แย้มแบบนี้หนูไม่เข้าใกล้นะ
เลย
อืม
กลัวเนาะ
พี่นายกลับบ้านเนี่ยต้องยิ้มอย่างเดียว
อื
คือไม่คุยกับใครก็ตามยิ้มอย่างเดียว
ม บ้าแล้วน่ะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็ชิน
นั่นแหละค่ะตอบคำถาม FC เนาะ
แล้วเป็น
สาเหตุที่ไม่พาไปตัดผมพาอยู่แต่ไม่ไป
ยัง ก็เดี๋ยวก็ จะลองคุยกับน้องอีกว่าหนูอยากตัดไหม ถ้าน้องบอกว่าไม่อยากตัดก็ไม่เป็นไรแต่เราก็จะบอกน้องว่าถ้าเก็บผมยาวต้องสระผมทุกวัน
อืม
เพราะว่าถ้างั้นอ่ะ
แล้วเป็นไปได้ไหมในอนาคตที่น้องจะมาช่วยทำงานถ่ายคลิป
ก็อันนี้ก็ไม่รู้แต่คือน้องเปิดช่องเองเป็นนะ
เอาให้ออกหน้าบ้านได้ก่อน
มีช่องเหรอ
เพราะ
เก่งเรื่องไอทีอยู่
น้องเก่งเรื่องภาษาอังกฤษน้องก็เก่งนะปอนน้องเป็นเด็กที่
อืม
หัวคิวดี
มีหัวดี
น้องเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เนี่ยน้องได้ที่1นะปอน
ที่หนึ่ง
การเรียนของน้องนี่ดีมาตลอด น้องได้ทุนเรียนดีนะตั้งแต่น้องเรียนมา
น่าส่งเสริมต่อ
แต่น้องก็เรื่องเปิดช่องอะไรน้องเป็น
แต่ดูในคลิปนี่น้องดูสูงมากเลยน้องสูงเท่าไหร่
ถูกน้องสูงมาก
สูงกว่าแม่ไหมตอนนี้
สูง สูงกว่าแม่
ถ้าแกมาทำกับพ่อกับแม่นะคนยิ่งดูเด้อ
เดี๋ยวต้องรอให้น้องปรับตัวเข้าหาเราก่อนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เลี้ยงน้องเนาะ
ค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
พี่ก็ไม่ได้เลี้ยงน้องเลย เขาอยู่กับย่ากับอากับพ่อเขาพอพ่อเขาเสียเขาก็อยู่กับย่าอยู่กับอาพี่เพิ่งเอาน้องมาตอนพี่มาแต่งงานกับพี่นายนี่ นี่เข้า3 ปีนี่ ที่น้องมาอยู่กับเราก็ไม่ใช่ว่าอยู่กับพี่นะน้องก็อยู่บ้าน อยู่กับลุงก็เหมือนอยู่คนเดียวนั่นแหละ น้องเพิ่งมาอยู่กับเรานี่ไม่2 วัน2 วันนะป้าเนาะที่เรารับลูกมา
2 วันแล้ว
ลุงที่คนอันนั้นนั่นเหรอ
อืม
เนาะลุงอยู่บ้านนั่นแหละ
มาลุงคนหนึ่งอีก
อ่ะเราก็รู้กันแล้วนะคะ
ไม่มีลุงคนเดียวนั่นแหละ
โอเค
ว่าทำไมน้องไม่ตัดผมนะ
สาเหตุ
เดี๋ยวก็รอดูตอนต่อไปว่าน้องจะยอมตัดไหมแต่น้องคำตอบที่แม่ได้มาเมื่อเช้านี้คือน้องจะเก็บผมยาวแล้วก็จะมัด
สาเหตุเพราะว่า น้องอยากสวยแข่งแม่นะคะทุกคน
น้องอยากมัดผม นั่นแหละ
ก็น้องน่ะจะมีไอดอลก็คือคุณแม่นะต่อไปนี้ คุณแม่ทำผมหยิกน้องก็อาจจะไปทำผมหยิก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใน FC ท่านนะ
<laughs>